เพราะอะไรจึงฝึกฟัง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ครูกุ๊กจะพูดถึงการฟังที่ทุกคนมีโอกาสได้ฝึกทักษะการฟังอยู่ทุกเมื่อ ทุกวันนี้หากจะพูดได้คล่อง นำเสนอได้ดี ชวนให้คนมอง ทำให้คนชอบ ทำอะไรให้คนเชื่อ นำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วแล้วก็ จะพูดไม่ได้ หากฟังไม่รู้เรื่อง ฟังแล้วจับประเด็นที่คนสนใจ ฟังแล้วรู้ว่าคนต้องการอะไร หากฟังไม่ได้ศัพท์จับเอาไปกระเดียด เป็นสิ่ง เป็นสำนวนไทยที่หมายถึงการฟังไม่ชัดเจน แล้วเอาไปพูดต่อทำให้ผิดพลาดตามมา ซึ่งเป็นชนวนของการขัดแย้ง หากมีแค่คนพูดไม่มีคนฟัง ศาสตร์แห่งการฟังซึ่งเป็นการฟังอย่างลึกซึ้งด้วยหัวใจ มีการพิจารณาการฟังมีกระบวนการความคิด ไม่ด่วนสรุปการตัดสินใจ ไม่เปรียบเทียบ ไม่ตีความ เป็นการสื่อสารด้วยการตระหนักรู้ คือ mindful communication ผู้ที่ฝึกฝนทักษะการฟังโดยใช้ฟังเสียงจากภายในของตัวเอง จนรู้จักและเข้าใจยอมรับตนเอง ทำให้พบความสุขในใจ เพื่อลดละเลิกการตัดสินใจ เมื่อเข้าใจตนเองแล้วจะเข้าใจผู้อื่นได้ไม่ยาก สามารถรักษาความสัมพันธ์ด้วยการสื่อสารที่ฟังด้วยใจ การฟังมีกี่แบบเอ่ย ข้อแรก การไม่ฟัง อันเกิดจากความอคติเกิดขึ้นในใจ เช่นลูกน้องคนนี้ป่วยบ่อย ทำให้ลางานบ่อย แล้วมาทราบทีหลังว่าเขาโกหก มีอยู่วันหนึ่งเขาป่วยจริง แล้วก็มาลาป่วย เราก็คิดว่าเขาโกหกอะไรอีก เป็นการฟังแบบใจลอยๆ ที่ไม่ได้ฟังเขาจริงๆ ข้อที่สอง รูปแบบของการฟังแบบแกล้งฟัง เรียกว่าเป็นอาการหูดับ แต่ไม่ได้สนใจว่าเขากำลังพูดอะไร เช่น เวลาถูกบ่นก็จะทำเป็นอือออไป แต่ก็ไม่ได้สนใจฟัง รูปแบบที่สาม เป็นการเลือกฟัง เวลาที่เราเร่งรีบ เราก็จะเลือกฟังในสิ่งที่เราสนใจ ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้อง เราก็จะฟังผ่านๆไป รูปแบบการฟังข้อที่สี่ก็คือตั้งใจฟัง คือจดจ่อกับสิ่งที่กำลังฟัง ตั้งแต่ต้นจนจบ สามารถพูดทวนได้ในสิ่งที่ได้รับฟังมาอย่างละเอียด รูปแบบข้อที่ห้า การฟังอย่างเข้าใจ นอกจากจะตั้งใจฟังอย่างละเอียดแล้ว เขายังอยู่กับปัจจุบันทุกขณะ โดยจดจ่อไปที่คู่สนทนา ด้วยความสนใจ ไม่วอกแวก ไม่ด่วนสรุป ตัดสิน ไม่พูดแทรกขัดจังหวะ และยังสะท้อนด้วยความเข้าอกเข้าใจคนพูดอีกด้วย มีงานวิจัยว่าสมองของคนเรานั้นสามารถอ่านสีหน้าภายในเวลา สิบเจ็ด มิลลิวินาที โดยสังเกตกล้ามเนื้อของคู่สนทนาที่อยู่บนใบหน้า รวมไปถึงการขยับคิ้ว การยิ้ม และการเคลื่อนไหวต่างๆ เพื่อตีความว่าคนข้างหน้ากำลังรู้สึกอะไร และไม่ ไม่ว่าเราจะปกปิดอะไรก็ตาม แววตาสีหน้าไม่อาจปกปิดความในใจได้ ปัจจัยที่ทำให้เราขาดความตั้งใจ ทำให้หลุดออกจากวงจรของการฟังก็คือ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เป็นสิ่งรอบตัวเรา เนื่องจากสมองเราไวต่อการรับรู้รอบตัว ดังนั้นง่ายมากที่จะทำให้หลุดความสนใจจากการฟัง เช่น ภาพบางคนที่เห็นเสียงบางอย่างที่แทรกเข้ามา เช่น เสียงโทรศัพท์ เทคโนโลยีที่พร้อมจะดึงความสนใจเราออกจากคู่สนทนา ข้อที่สอง ความคิดของเราเองที่ชอบแวะเยี่ยม ทั้งวันทั้งคืนอัตโนมัติ ไม่อยากคิดก็ดันแวบมา ที่เป็นสิ่งเร้าให้เราหลุดหลุดออกจากการตั้งใจฟัง เช่น มีเสียงดังจากมือถือดังขึ้นมา ใจเราสมองเราคิดทันทีใครโทรมา ซึ่งขณะนั้นเรากำลังสนทนากับใครบางคนอยู่ ทีนี้ท่านผู้ฟังรู้เหตุผลข้างต้นไปแล้ว โชคดีที่หูเราได้ยินเป็นปกติ แล้วจะพัฒนาการได้ยินเป็นการฟังอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะทำอย่างไรคะ ข้อแรกนะคะ เตรียมตัวพร้อมที่จะรับฟังก่อนค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มสนทนากับใคร ให้จัดการสิ่งเร้าภายนอก ที่อาจจะรบกวนการฟังของเรา เพื่อไม่ให้หลุดออกจากการฟังได้ เช่น ปิดเสียงโทรศัพท์ หรือปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อมุ่งความสนใจไปที่การฟัง จดจ่อไปที่ผู้ฟัง ช่วยให้คู่สนทนาประทับใจเมื่อแรกพบ หากมีเวลาจำกัดในการฟังจริงๆ ควรแจ้งคู่สนทนาไปตามตรงว่า ดิฉันมีเวลาฟังเพียง สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้จะมี ประชุมค่ะ จะได้ไม่เสียความสัมพันธ์ไปนะคะ ท่านผู้ฟัง ก่อนเริ่มสนทนาให้ระวังเรื่องของภาษากาย เป็นสิ่งจำเป็น รวมไปถึงน้ำเสียงที่แสดงถึงความเป็นมิตรและความจริงใจ หากเป็นเรื่องส่วนตัวที่คู่สนทนากำลังเล่าให้เราฟัง เราควรแสดงความเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้ให้สบายใจได้ เราจะไม่นำเรื่องนี้ไปบอกใคร ข้อต่อมาเมื่อเตรียมตัวแล้วก็ต้องแสดงความกระตือรือร้นในการฟัง โดยเข้าใจเนื้อหาที่ได้ฟังมาทั้งหมด ด้วยการสังเกตภาษากาย น้ำเสียง ดังนั้นการจัดการความคิดความรู้สึก และภาษากายที่แสดงออกของเราเป็นสิ่งจำเป็น ในการฟัง เช่น หากเราได้ฟังคู่สนทนา แสดงความคิดเห็นบางอย่างที่ตรงกันข้ามกับเรา เราก็จะแสดงอาการ เช่น กอดอก ซึ่งหมายความว่าเราจะป้องกันตัวเองจากผู้พูดโดยในทางจิตวิทยานะคะ ได้กล่าวไว้อย่างนี้ แต่ถ้าเราฝึกจัดการความคิดจากการฟัง ทำให้เราปรับความรู้สึกของเราให้ยอมรับฟังคู่สนทนาต่อไป โดยการแสดงออกพยักหน้ารับฟัง จะช่วยให้คู่สนทนารู้สึกว่า อยากจะพูดนำเสนอต่อไปทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ข้อที่สาม การฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ เข้าใจมุมมองของผู้อื่น โดยใช้คำถามปลายเปิด เปิดโอกาสให้คู่สนทนาได้พูดมากขึ้น เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเราที่มองโลกด้วยการใช้ประสบการณ์ ความเชื่อและบุคลิกภาพ แต่จุดอ่อนของธรรมชาตินี้ คือเราเข้าใจคนอื่นได้ยาก หากเรามองผ่านแหล่งข้อมูลของเราเพียงฝ่ายเดียว การฟังอย่างเข้าใจเป็นการฝึกให้เราถอดความเป็นตัวตนออกไปแล้ว หันไปฟังมุมมองของคนอื่นบ้าง เมื่อฟังจบเราจะเข้าใจความต่างของแต่ละบุคคล ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ ซึ่งประโยชน์ในการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจนี้ จะช่วยให้เราจำเรื่องราวต่างๆได้ดี ทำให้เราได้ฝึกเสน่ห์บุคลิกภาพ ด้วยการให้ความสนใจกับผู้ที่กำลังพูดด้วยการใส่ใจของเราฟัง ทักษะการฟังฝึกได้ โดยเราได้ยินเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ฝึกสิ่งนี้เพื่อการพัฒนาตัวเราเอง ใช้การฟังในการแก้ไขปัญหาชีวิต เพราะการสื่อสารเป็นสิ่งจำเป็น ช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง การให้คำปรึกษา การตัดสินใจ แก้ปัญหาความสัมพันธ์ ตลอดจนสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เพียงให้โอกาสตัวเองได้ฟังมากขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิต ความสัมพันธ์ได้ดีเลยทีเดียว เริ่มจากการฟังที่ไร้คำวิจารณ์ คำตัดสินใดๆ ฟังโดยไม่พูดขัด ไม่สวนแทรกขึ้นมา จนสิ้นสุดการพูดไม่มีเสียงใดๆ เงียบลง แล้วให้สังเกตอาการของคู่สนทนา ตระหนักถึงความล้มเหลวในการสื่อสาร ซึ่งปัจจุบันสังคมก้มหน้ามาก ปรากฏการณ์นี้สร้างความสะดวกสบายในการสื่อสาร ขณะเดียวกันก็จะทำให้เกิดสภาวะที่ต่างคนต่างก็มีโลกส่วนตัวของตนเอง พอตกเย็นเราก็อยู่ห้องใครห้องมัน โทรศัพท์เครื่องใครเครื่องมัน บันเทิงใครบันเทิงมัน การพูดคุยสนทนาในบ้านก็น้อยลง เป็นบ่อเกิดของปัญหาความสัมพันธ์สาเหตุของความขัดแย้งมีหลายเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความห่างเหินกัน ไม่ค่อยได้สนทนาพูดคุยกัน ไม่ฟังกันมีแต่คนพูด เกิดความล้มเหลวในการสื่อสารเกิดขึ้น Dialogue ศาสตร์แห่งการฟังที่ถูกนำเสนอครั้งแรก โดยเดวิดโบม นักวิทยาศาสตร์สาขาควอนตัมฟิสิกส์ชาวอังกฤษ เชื้อสายอเมริกัน เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยา นักปรัชญา เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งได้ทำการวิจัยจากการประชุมทุกครั้ง แล้วปรากฏเห็นการขัดแย้งเกิดขึ้น สาเหตุก็คือความคิดของแต่ละคนเนี่ยไม่ฟังกัน จึงไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ทำให้เกิดความขัดแย้ง ด้วยเหตุนี้โบมจึงเสนอการสนทนาแบบกลุ่ม เรียกว่า Dialogue เป็นศาสตร์การฟังจับกลุ่มคุยกันอย่างเปิดใจ โดยท่านผู้ฟังคะ ศาสตร์แห่งการฟัง Dialogue นี้นะคะ ไม่ใช่การนำเสนอความคิดเห็น ไม่ใช่การวิจารณ์ ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ ไม่ใช่การประชุมที่มีคำตอบล่วงหน้า ไม่ใช่การโน้มน้าว ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเหมือนการตีปิงปอง แต่กระบวนการ Dialogue นั้นพาเราเข้าไปฟังลึกเข้าไปในความคิดและจิตใจของแต่ละคน ย้ำนะคะว่าฝึกห้อยแขวนคำตัดสินใจ คำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆหมดสิ้นฟังอย่างเปิดใจกติกาก็คือข้อแรกไม่พูดแทรกสวนเมื่อมีคนพูดข้อที่สองไม่ด่วนสรุปห้อยคำตัดสินคำโต้แย้งเป้าหมายคือฟังให้จบข้อที่สามพูดทีละคนเมื่อมีคนพูดที่เหลือก็คือฟังค่ะ ข้อที่สี่ใช้การแลกเปลี่ยนความรู้ไม่มีการโน้มน้าวให้เชื่อไม่ยัดเยียดไม่สอนไม่สั่ง เป็น เน้นที่ปัญหานะคะไม่พูดพาดพิงถึงใครไม่กล่าวโทษใครข้อที่ห้าจงเห็นความต่างอย่างสร้างสรรค์ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดโยนคำถามไว้ตรงกลางสร้างข้อตกลงร่วมกันไม่ได้มาจากการโหวตข้อที่หกฟังอย่างเปิดใจไม่มีสมมติฐานเคารพความคิดเห็นของทุกคนเท่าเทียมกัน กติกาข้อสุดท้ายก็คือฟังอย่างลึกซึ้งนี่คือการรับรู้คุณค่าความหมายเจตจำนงที่อยู่เบื้องหลังของคำพูด และนี่ก็คือเพราะอะไรจึงต้องฝึกฟังไปฝึกกันเยอะๆนะคะท่านผู้ฟัง การได้ยินจะเป็นการฟังที่มีประสิทธิภาพได้หากเราตั้งใจที่จะเรียนรู้และฝึกการฟัง ขอบคุณที่รับฟังในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ